ตอนนี้นะคะเราได้อยู่กับตัวแทนห้อง3/1นะคะ หน้าบูธห้อง3/1แล้วก็ศูนย์อาหาร3/1เดี๋ยวให้3/1แนะนำร้านแล้วก็บูธของตัวเองนะคะ
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่หน้าบูธ3/1ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะพาไปดูกันนะคะ ว่าที่หน้าบูธของ3/1มีอะไรบ้างค่ะ ก็อยู่กันที่หน้าไอศครีมสตรอเบอรี่โยเกิร์ตค่ะ นี่นะคะ เป็นสตรอเบอรี่โยเกิร์ตค่ะ แก้วละ 25 บาทค่ะ
มีอะไรบ้างคะท็อปปิ้ง
ท็อปปิ้งนะคะก็มีสตรอเบอรี่โยเกิร์ต คอนเฟกแล้วก็ วุ้นเขียวค่ะ แล้วก็มี เม็ดสีค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะก็เป็นชาบูเสียบไม้ค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างในชาบูเสียบไม้ นี่ค่ะ นี่ก็เป็นวุ้นเส้นนะคะ แล้วก็นี่ก็เป็นเห็ดเข็มทองค่ะ แล้วก็นี่ก็เป็น ลูกชิ้นค่ะไม้ละ10 บาท แล้วก็ นี่เป็นไก่ค่ะ แล้วก็นี่ก็เป็นน้ำจิ้มค่ะ แล้วก็ใครที่สนใจก็สามารถเลือกได้แล้วก็ไปลวกให้แบบสดๆเลยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำจิ้มได้เลยอันนี้นะคะก็เป็นเห็ดเข็มทองทอดค่ะ นี่ค่ะ เห็ดเข็มทองทอดคลุกผงแล้วก็ใส่ซอสใส่ชีสได้ค่ะ สามารถเลือกได้ request ได้ค่ะว่าอยากได้แบบไหนค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่หน้าซุ้มของ3/1แล้วค่ะ แล้วก็นี่นะคะเราก็ต้องก่อนเข้าเราก็ต้องให้น้องๆอะค่ะเซ็นชื่อก่อน แล้วก็ในบูธก็มีของขวัญของรางวัลมากมาย แล้วก็มีโค้ดส่วนลดด้วยค่ะโค้ดเพย์
พาไปเยี่ยมชมหน่อยค่ะ
นี่ค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นป้ายของ3/1ค่ะ3/1อ่ะได้หัวข้อความเป็นมาของรัฐธรรมนูญค่ะ แล้วก็นี่ก็เป็น ส่วนของเนื้อหาค่ะ ให้เพื่อนๆได้มาอ่านแล้วก็ได้มาหาคำตอบกันค่ะ แล้วก็ต่อไปข้างในนะคะ ก็จะเป็นซุ้มของกิจกรรมของเล่นแล้วก็มีโค้ดส่วนลดแล้วก็ของขวัญมากเลยค่ะ เดี๋ยวตามมาดูกันนะคะ ไม่ทำไมต้องผม
อันนี้อะไรเอ่ย
นี่นะคะ แล้วก็เราได้ตัวแทน
ลูกใครเนี่ย
ตอบคำถามค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ ก็ตอบไป2ข้อแล้ว แล้วก็เหลืออีกกี่ข้อคะจะได้โค้ดส่วนลด
เหลืออีกหนึ่งข้อค่ะ
ใช่ค่ะเหลืออีก1ข้อค่ะจะได้โค้ดส่วนลดเกมนี้นะคะเป็นเกมบันไดงูค่ะ
ทำยังไงเอ่ย
เราตอนแรกนะคะ เราก็ต้องทอยลูกเต๋าก่อนค่ะ แล้วก็ได้เท่าไหร่เราก็ต้องเดินไปแล้วก็พอถึงเส้นชัยก็สามารถไปเอารางวัลได้ค่ะ ก็ต้องฝากพี่ๆน้องๆนะคะ เพื่อนๆนะคะ ฝากเข้าซุ้ม3/1ด้วยนะคะ มีของขวัญกิจกรรมและของกินเยอะมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย